โอวาทของหลวงปู่เสาร์ กันตสีโล แห่งวัดเลียบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ท่านกล่าวสอนไว้ตอนหนึ่งว่า ธรรมะก็มีอยู่ในกาย เพราะกายมีความเกิดแก่เจ็บตาย พระพุทธเจ้า และพระสาวกเจ้าทั้งหลาย ท่านได้เสียสละ เช่น ความสุขอันเป็นไปด้วยราชสมบัตินั้น พระองค์ท่าน มีผู้คนยกย่องสรรเสริญ คอยปฏิบัติวัดถาก แล้วได้เสียสละ มานอนกับดินกับหญ้า ใต้โคนต้นไม้ ถึงกับอดอาหารเป็นต้น การเสียสละเหล่านี้ เพื่อประโยชน์อะไร ก็เพื่อให้ได้ถึงซึ่งวิโมกขธรรม คือธรรมะ เป็นเครื่องพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย และเมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้ ก็ทรงนั่งสมาธิใต้ร่มไม้ อันเป็นสถานที่สงบสงัด และได้ทรงพิจารณาซึ่งความจริง คืออริยสัจสี่ นี้เป็นมูลเหตุอันเป็นเบื้องต้นของพระพุทธเจ้า